สวัสดีครับชาวโซเชียลมีเดียนะครับ ชาวยูทูบทั้งหลายวันนี้พวกเราทีมงานไอดินนะครับมาถ่ายทำ music อัลบั้มชุดที่ 4 บ่ตายอ้ายคงบ่เซาเจ็บนะครับซึ่งเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆนะครับก็จะเก็บมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับชาว YouTube ทั้งหลายนะครับแล้วเราไปดูบรรยากาศกันข้างในนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มถ่ายไปตั้งแต่เช้านะครับจนถึง เที่ยงแล้วนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับเพลงนี้นะครับฝากกับเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในบรรยากาศข้างในครับ
ใครโทรมาแม็ก ใครโทรมาเนี่ยไหนเปิดดูซิใครโทรนี่ใครอ่ะ ใครแม็ก ไม่มีอะไรนี่ใครผู้หญิงนี่รูปผู้หญิงนี่ใครอ่ะ
ก็เพื่อนไง
แล้วทำไมต้องเอามาขึ้นหน้าจอแบบนี้ด้วยแล้วอ้ำเป็นใครแม็กอ้ำเป็นใคร
เอาเราเข้าฉากครับ อากาศดีมาก บ้านไร่ติดกับทุ่งนา เนื้อที่ประมาณ100 กว่าไร่ ใต้ถุนบ้าน อากาศดีแต่อย่างเดียวเห็บเยอะไปหน่อยเห็บหมา จะเก็บกินไปด้วยครับไม่มีปัญหากินเห็บกินอะไรไป อดิเรกไป ตอนนี้ระหว่างที่ อ้ำถ่ายกับชายสองก็ ไปพักกินน้ำกินท่า เล่นหมากฮอตรอครับ วันนี้ก็ มาถ่ายที่ลาดหลุมแก้วนะครับปทุมธานี มาพร้อมกับทีมงานคือ ซีอุยนะฮะ ซีอุยตอนนี้ก็เป็นน้องชายของคุณหนุ่ม ของไอ้หนุ่ม หื่นนะที่ข่มขืนเด็กอายุ7 ขวบนะ เป็นน้องชาย
ฝากโตฝากเนื้อนะไปเด้อ
ฝากเนื้อฝากตัว อันนี้เขาเป็นคนไม่ธรรมดา
เป็นอย่างครับคุณอา
หัวล้าน
ว้าย
คนหัวล้าน ที่นี่นะฮะที่เรามาถ่ายเนี่ย อันนี้คือที่เห็นรอยนี่คือเป็นระดับน้ำที่น้ำท่วมนะฮะ ตรงนี้ยังตื้นนะอีกที่หนึ่งลึกกว่านี้ท่วมหัวนะฮะ แถวบ้านผมก็ท่วมหัวเหมือนกัน ภาษาไทยหัวเข่า ภาษาไทยหัวโค้ย
โอ้ยโอ้ย ไอ้ มาซ้อม acting กันนะ